สวัสดีค่ะ ดิฉันเสียงทิพย์เมชบุตรค่ะ
ไม่รู้จน
วันนี้เราจะพามาดูสวนนะคะ สวนพริกของพี่หัดชุ่มเย็นนะคะ ที่บ้านอะไรใหญ่หมู่ 14ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจ
ตามมาดูเลยค่ะ
ชาวไร่ก็ชื่นชม โสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็ว
พริกสวยๆค่ะ
แข็งแรงติดดอก
สวัสดีค่ะพี่หัด
สวัสดีค่
ออกผลดี
เจ้าของสวนพริกนะ
ะ
โสมแดง
คะ
ค่ะ
โสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจาก
ที่ปลูก พริกเนี่ย อายุกี่วันแล้วคะเนี่ย
อันนี้
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้ง
ลูกดกมาก
สองเดือนหกสิบวันแล้วค่ะ
ชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสม
ได้เก็บไปหรือยังคะบ้าง
สอง
แดง
หรือยัง
สองครั้งแล้วค่ะ
โสมแดงร้อยคำยืนยัน
เก็บสองครั้งเนาะ
พันคำบอกเล่า
ใช้อะไรคะ
ใช้สมแดงค่ะ
ยังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดง
อ๋อสมแดงนี่ใช่ไหมคะอัตราการใช้ยังไงคะ
รู้จักไม่รู้จน
ก็ หนึ่งฝาในค่ะหนึ่งฝาใน
หนึ่งฝาในเนาะต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะ
น้ำยี่สิบลิตรค่ะ ค่ะ
ผสมอันนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ผสมค่ะฉีดอันนี้
คิดแต่อันนี้อย่างเดียวเนาะ
จ้ะโตเร็วโตไวค่ะ
จ้ะ โตเร็วโตไวเนาะอาหารเสริมของพืชค่ะ ของพริกค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็ปลูกเองเก็บเองทั้งนั้น ขายเองทั้งนั้น
ดกจริง
โอ้สวยลูกสวยมากเลยค่ะ
ยอด เขานี่เข้มแข็งมาก
เก็บขายไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
อืม
จาเนื้อดูเป็นพวงเลยดูเป็น
เก็บขายไปสองครั้งแล้วเนาะ
สองครั้งแล้วค่ะสามสี่ถุงปุ๋ยแล้วค่ะ
พวงเลย
อื
โอ้
ตากแห้งค่ะ
ม
เป็นพวงเลย
ขายพริกแห้ง โลละสองร้อย
ดกมากเลยเนาะ
งั้นขอบคุณข้อมูลดีๆ เนาะจากสมแดงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โสมแดง
สมแดง
รู้จัก
รู้จักไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา
จากเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี โอ้
โอ้เย่
เย่
เยี่ยมค่ะ เยี่ยมเยี่ยมค่ะ